อ่ะครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมกระจกมองข้างนะครับ ของรถ Civic Coupe EK9 ก็เหมือนกัน EK สี่ประตูก็เหมือนกันนะครับ พอดีปัญหาของมันก็คือ เวลากดพับกระจกเนี่ย กระจกมันจะดังก๊อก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 แล้วมันจะไม่พับ มันจะกระดิกกระดิก เราต้องเอามือไปช่วยพับมันนะฮะ มันถึงจะพับ แต่เวลากดกลางออกก็ ก็ดังเหมือนกันดังก๊อกก๊อกก๊อกนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าข้างในเนี่ย ผมรู้เพราะว่าข้างในมันเป็นเฟือง แล้วมีสายพานแล้วก็มีมอเตอร์ด้วยฮะ เดี๋ยวต้องลองแกะดูว่ามีตัวไหนชำรุดหรือเสียหายนะครับ ถ้ามีพวกเฟืองหลุดหรือเฟืองเขี้ยวหักเนี่ย ผมก็จะเอาพวกซากกระจกมองข้างที่ผมซื้อที่เชียงกงที่มันเสียๆเอามาเป็นอะไหล่ไว้นะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวผมลองแกะชำแหละดูก่อนนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วครับ ตอนรื้อผมเห็นว่าเฟืองตัวเนี้ย ที่มันจะไปขับเฟืองตัวเนี้ย มันตกล่องกันนะครับ ก็รื้อออกมาถึงเจอนะครับ ว่ามันตกล่อง แล้วก็จระบีข้างในมันก็แห้งหมดละ เป็นก้อนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำการเอาจระบีทามันนะฮะ หล่อลื่น เพราะว่าพวกนี้มันแห้งหมดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำการประกอบกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองเอาไฟเข้ามอเตอร์ดูก่อนนะครับว่า ว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลอง test เอาไฟเข้าดูก่อนนะครับ เอาเข้ามอเตอร์ดูก่อน อ่า ทีนี้ลองกลับด้านกันดูนะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ไม่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ เดี๋ยวลองประกอบเสร็จแล้วค่อยทดสอบอีกทีหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จหมดทุกอย่างแล้วครับ ทีนี้จะมาทำการทดสอบนะครับ โดยผมจะใช้ชุด ชุดเทสกระจกมองข้างที่ผมจะพกไปเวลาไปซื้อกระจกมองข้างที่เชียงกงเนี่ย ผมก็จะพกชุดนี้เอาไว้นะฮะ ผมก็จะมีแยกปลั๊กซ้ายขวานะครับ อันนี้เราเทสกระจกมองข้างซ้าย อันนี้ปลั๊กข้างขวา อันนี้ผมต่อนะครับ ผมก็เลื่อนสวิตช์มาทางนี้นะฮะ จะจะเทสใบกระจกก่อนนะครับ กดขึ้น กดลง ทีนี้ผมจะเทสการพับนะครับ ไม่มีเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เสร็จนะครับ ผมลืมบอกไปว่าผมเปลี่ยนลูกปืน เม็ดลูกปืน ใน ในตัวกระจกใหม่นะฮะ เม็ดลูกปืนมันจะระบีเป็นแห้งนะครับ แล้วก็ มันก็มีสนิมที่ตัวลูกปืนนะครับ ผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นเม็ดลูกปืนใหม่ ประมาณหกตัวที่ผมเปลี่ยนไปนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติละ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。